อ่ะข้อ ห้าสิบสี่ นะครับ ข้อนี้บอกว่าเชือกเส้นหนึ่งนะครับ ผูกติดกับมวล สี่ กิโลกรัม อ่า เชือกจะขาดพอดีเลย โอเคนะครับ แสดงว่ารับ รับน้ำหนักได้เท่านี้นะครับ ถ้านำเชือกนี้มาผูกกับมวล สาม กิโลกรัม อ่า จะต้องดึงมวลนี้ขึ้นด้วยความเร่งเท่าไหร่ อ่า จึงจะเริ่มขาดพอดี โอเค นะครับ อ่า เป็นเรื่องของ อ่า แรงตึงเชือกนะครับ เราจะได้ตรงนี้นะครับ อ่า กรณีที่หนึ่งก่อนนะ เราพิจารณาตรงนี้ก่อนว่า อ่า ไอ้ที่แขวนลงมา สี่ กิโลกรัม แล้วเชือกขาดพอดีหมายถึงอะไร หมายถึงว่ามีวัตถุอยู่ตรงนี้เนี่ย สี่ กิโลกรัม นะครับ เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น กรณีนี้ เมื่อเรามีวัตถุแน่นอน จะต้องมีแรงดึงลงมาคือ เอ็ม จี มวลคูณน้ำหนักนะครับ อ่า มวลคูณด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก หรือคือน้ำหนักนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะดึงเชือกขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม เราดึงเชือกขึ้นไปตรงนี้ มือเราจับตรงนี้ โอเคไหม การที่ดึงขึ้นไปตรงนี้เขาบอกว่าขาดพอดีก็หมายถึงแรงตึงเชือกที่มันรับได้สูงสุดนั่นเอง เป็น T max แล้วกันนะครับ ตรงนี้ทีนี้เมื่อเราพิจารณาแรงสุทธิเราจะได้ว่า ซิกมา F เนี่ยเท่ากับ ศูนย์นะครับ ในแนว ในแนวแกน y ตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ว่า T max นะครับ หรือแรงตึงเชือกสูงสุดเนี่ยที่มันจะรับได้ก็คือเท่ากับ เอ็ม จี นะครับ เสร็จปุ๊บ T T max ตรงนี้นะครับ เขาบอกมวลมาว่าเขาจะใช้อยู่ สี่ กิโลกรัมนะครับ ดังนั้นมันก็คือ สี่จี นั่นเองนะครับ ถูกต้องไหม เสร็จปุ๊บ เรามาดูกรณีที่สองทีนี้ กรณีที่สองเนี่ย บอกว่าอะไร บอกว่านะ อ่า มีมวลเหมือนเดิมเลย แต่มวลเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นแค่ สาม กิโลกรัมนะครับ ดึงลงมาตรงนี้ก็คือแรง เอ็ม จี ที่ดึงลงมาใช่ไหม แล้วก็มีแรง อ่า ตึงเชือกนะครับ ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ อ่า นำเชือกเดิมเลยมาผูก อ่า ต้องดึงมวลนี้ขึ้นด้วยความเร่งเท่าไหร่นะครับ อ่า แรงตึงเชือกเนี่ย ตัวนี้จะต้องไม่เท่าเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีน้ำหนักแค่ สาม กิโลกรัมนะครับ แสดงว่ามันยังไม่ถึงแรงตึงเชือกสูงสุด เขาบอกว่าจะต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร่งขึ้นไปด้วย เขาถามว่าว่าความเร่งตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ที่จะทำให้เชือกขาด อ่า เราก็จะได้ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้คือแรง T ที่ดึงขึ้นไปนะ ตรงนี้ก็จะได้ว่าซิกมา F Y เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ขาดนะครับ อ่า ยังมีความเร่งเกิดขึ้นอยู่นะครับ ที่จะเคลื่อนที่ เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ตรงนี้ว่า อ่า T ที่ดึงขึ้นไปเนี่ย ลบนะครับ ด้วย อ่า เอ็ม จี นะครับ คือน้ำหนักที่ดึงลงมาเนี่ยนะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ T เนี่ยดึงขึ้นไปเนี่ยนะครับ ที่จะทำให้เชือกขาดก็คือ จะต้องเป็นเท่าไหร่ สี่จี ใช่ไหมครับ อ่า สี่จี นะครับ ลบด้วยนะครับ ลบด้วย เอ็ม จี ที่ดึงลงมาตรงนี้นะครับ เอ็ม จี ที่ดึงลงมาตรงนี้ก็คือ สามจี ใช่ไหมเนี่ยคือเขาบอกว่ามวล สาม กิโลกรัม เดิมทีมันเป็น เอ็ม จี ใช่ไหมเราก็เอาเลขสามไปใส่ในนี้ ก็จะได้ว่า สี่จี ลบด้วย อ่า สามจี นะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ มวลตรงนี้ก็คือมวลใหม่ ตรงนี้ก็คือ สาม ใช่ไหมครับ ก็คือ สามเอ นั่นเอง พูดง่ายๆนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ลบกันออกมานะครับ เราก็จะได้ สี่จี ลบ สามจี ก็คือ หนึ่งจี หารด้วย สาม นะครับ A ตรงนี้ก็เลยได้ว่า G ส่วน สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเอง นะครับ ความเร่งที่จะทำให้เชือกขาดพอดีก็คือ G หาร สาม นะครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสองก็คือข้อที่ สอง นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการพิจารณานะครับ แรงตึงเชือก สอง กรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งเขาบอกมาก่อนว่า อ่า เชือกจะขาดพอดีนะ ถ้าขาด ถ้าเกิดว่า มีมวล สี่ โลมา มาแขวนเอาไว้ แต่ถ้าเป็นมวล สาม โลล่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องออกแรงเพิ่มนะครับ ออกแรงเพิ่มที่จะทำให้เกิดความเร่งตรงนี้นะครับ ทำให้เกิดความเร่งในการเคลื่อนที่ตรงนี้ ถามว่าออกแรงเท่าไหร่ วัตถุถึงจะขาดพอดีก็คือนี่ไง จะต้องออกแรงให้มีความเร่ง G หาร สาม เมตรต่อวินาที นะครับ อันนี้ก็คือ ข้อที่ ห้าสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไป อ่า ข้อนี้นะครับ ข้อ ห้าสิบห้า บอกว่า ดาวเทียมไทยคมปรากฏนิ่งอยู่บนท้องฟ้าที่สูงจากระดับพื้นโลก สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ถ้ารัศมีโลกมีค่า เท่ากับ หกพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ดาวเทียมจะโคจรด้วยอัตราเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า อันนี้จะเรามาคำนวณ ตัว อ่า จะ จะคำนวณหาตัวอัตราเร็วของดาวเทียมนะครับ ทีนี้เราคิดยังไง เราต้องวาดรูปสร้างความเข้าใจก่อน อันนี้คือโลกของเรา นะครับ อันนี้คือโลกของเรา อันนี้คือ รัศมีที่เขาให้มาบอกว่ารัศมีของโลกนี่คือ หกพันห้าร้อย กิโลเมตร นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เขาบอกว่า ดาวเทียมคือเรา อันนี้เป็นพื้นโลกนะ นะ ตรงนี้เป็นพื้นโลก เดี๋ยว เดี๋ยววาดคนเข้าไปหน่อยแล้วกัน จะได้เข้าใจว่าเป็นพื้นโลกนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าดาวเทียมไทยคมปรากฏนิ่งอยู่บนท้องฟ้า สูงจากระดับพื้นโลกนะครับ ระดับพื้นโลกนี่ สามหมื่น รูปมันจะเป็นแบบเนี้ย คือมีดาวเทียมอยู่ตรงนี้ทีนี้ อ่า อยู่ตรงนี้ ระยะที่มันสูงจากพื้นโลกนี่คือ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ เสร็จปุ๊บดาวเทียมจะโคจรด้วยอัตราเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า คือ คือจะเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่นะครับ สูตรการหาอัตราเร็วก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t ธรรมดาเลยครับ สูตรง่ายๆปกติที่เราใช้กันมา แต่ที่มันจะยากตรงนี้ก็คือ อ่า ตัวระยะทางที่จะใช้เนี่ย เวลาดาวเทียมโคจรใช่ไหม มันก็จะโคจรเป็นวงกลมแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า มันใช่ไม่ใช่ระยะทางเป็นแนวเส้นตรงเหมือนที่เราคุ้นชินกัน ดังนั้น อ่า การหาระยะทางที่เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมตรงนี้ก็คือเป็นเส้นรอบวงนั่นเองนะครับ เส้นรอบวงก็คือเราจะหาจาก s เท่ากับสอง พาย r นั่นเอง ใช่ไหมครับ อ่า การหาเส้นรอบวงของเรา เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ว่าอัตราเร็วเท่ากับ อ่า สอง พาย r หารด้วย t อ่า โอเคนะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาแทนค่านะครับ แทนค่าตรงนี้ อ่า ถ้าเกิดว่ามันจะเคลื่อนที่ครบ ครบ อ่า รอบเนี่ยนะครับ โลกหมุนรอบตัวเองก็คือใช้เวลาเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดังนั้น t ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ เพราะว่าเขาบอกว่าไทยคมปรากฏนิ่งอยู่บนท้องฟ้า อ่า สามหมื่น กิโลเมตร อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงเป็นดาวเทียมที่ค้างฟ้านะครับ ก็คืออยู่จะอยู่ตำแหน่งเดิมตลอดเวลา นั่นก็คือมันจะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกับโลก ซึ่งดาวเทียมสื่อสารจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ จะอยู่นิ่ง ถ้าอยู่ประเทศไหนก็คืออยู่ตรงประเทศนั้นตลอดเวลาเพื่อทำหน้าที่ในการสื่อสารนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บมันก็จะเคลื่อนที่ถ้าโลกหมุน ดาวเทียมนี้ก็จะหมุนไปพร้อมๆกับโลกเลย ดังนั้นเวลาที่มันใช้ในการโคจรรอบโลกหรือครบรอบเป็นหนึ่งวงกลม นั้นก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ครูก็เลยได้ t ตรงนี้เป็น ยี่สิบสี่ โอเคนะ เสร็จปุ๊บเราก็ อ่า สอง ติดค่าไว้ พาย อ่า พายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหม อ่า สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ อ่า คูณด้วย r r ก็คือ อ่า รัศมี นะครับ รัศมีตรงนี้นะครับ ก็คือ สามหมื่น ตรงนี้บวกกับ หกพันห้าร้อย ก็คือ สามหมื่นหกพันห้าร้อย กิโลเมตรนั่นเองนะครับ อ่า โอเคนะ ทันนะตรงนี้นะครับ เพราะว่ารัศมีเนี่ยเราต้องนับจากจุดศูนย์กลางของโลกตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ v ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูตัดออกก่อนนะ อ่า สอง สิบสอง สอง หนึ่ง สอง สอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ อ่า ถึงบรรทัดนี้นะครับ เราตัดกันแล้วเนาะ มันเหลือ สิบสอง นะครับ เดี๋ยวครูจะ อ่า เขียนตัดไว้อีกทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะได้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย อ่า อัตราเร็วนะ เท่ากับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ อ่า หารด้วย สิบสอง นะครับ เพราะเราตัดไปแล้วเนาะ เสร็จปุ๊บ ตัดอีก เอาอะไรตัดดี เอาแม่สองตัดก็ได้นะครับ จะได้ง่ายนะครับ อ่า สอง หก สิบสอง เนาะ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็ สอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหก สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง อ่า สอง ห้า สิบ นะครับ แล้วก็ศูนย์นะ เสร็จปุ๊บ เอา อ่า สองตัดอีกก็ได้ สาม นะครับ อันนี้ก็จะได้ เก้า สอง เก้า สิบแปด สอง หนึ่ง สอง อ่า สอง สอง สี่ สอง ห้า สิบ โอเคนะครับ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่า มีตัวไหนที่ตัดได้ไหมเอ่ย สาม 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 เก้า อ่า สาม สาม เก้า ปึ๊บ ไม่ได้นะครับ สาม หนึ่ง สาม ไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องคูณกันละทีนี้นะครับ ก็จะได้ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ก่อนนะครับ อ่า เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า คูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ งั้นมันหารไม่ลงตัวนะ แต่ว่าถ้าสมมุติเราจะประมาณการนะ ครูดูจากช้อยแล้วเนี่ยนะครับ สมมุติเราไม่คิดต่อนะครับ สามตรงนี้มันใกล้เคียงกับ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหม จริงๆแล้วเราสามารถตัดกันได้นะ ตัดกันได้ก็คือเหมือนกับทิ้ง สาม ไปเลย แต่ประมาณเกินเข้าไปหน่อยนึง มันก็จะเหลือประมาณ อ่า ศูนย์จุด อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสี่ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็จะได้อยู่นะ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น เท่าไหร่เนี่ย คือมันใกล้เคียงกันอะดังนั้นตัวเลขที่ใกล้เคียงที่สุดข้อที่น่าจะถูกก็คือข้อที่สามตรงนี้นะครับ ถ้าเราตัดเอาสามตัดตัวนี้นะ โดยที่เราไม่คิดต่อนะครับ สมมุติเราไม่มีเวลาแล้วนะครับ แต่ถ้ามีเวลาคิดต่อ อ่ะ เดี๋ยวครูจะคิดต่อให้มันได้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้เป็นเทคนิคการตัดช้อยนะ เราดูว่าสามตรงนี้มันใกล้เคียงกับตรงนี้ใช่ไหมครับ ตัดตัดกันปุ๊บ ตอนนี้คำตอบเราจะอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆนี่แหละ มันก็มีข้อเดียวที่เป็น เก้าพัน กว่าๆ ก็คือข้อสาม นะครับ แต่ถ้าเรามีเวลาคิด อ่า เดี๋ยวครูคิดต่อให้จบ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ อ่า สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ สอง แปด อ่า ทดสอง เป็นศูนย์ ทดสอง สี่ หนึ่ง สี่ เป็นหก สี่ เก้า สี่ เก้า สาม หก นะครับ อ่า สาม หก ไม่มีตัวทดเนาะ เสร็จปุ๊บ ก็จะได้ตรงนี้เป็น ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง เก้า โอเคนะ เสร็จปุ๊บ อ่า สามจุดหนึ่งสี่ ไม่พอนะครับเดี๋ยวครูลบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะสับสนนะครับ เดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อนนะ ตรงนี้ ก็จะได้เป็นเติมศูนย์ก่อนสองตัวใช่ไหมสามห้าสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่งสามสองหกเป็นเจ็ด สามหนึ่งสามนะครับสามเก้ายี่สิบเจ็ดนะครับอ่าสามเก้ายี่สิบเจ็ดนะเราก็จะบวกกันลงมาทีนี้ ศูนย์ห้า อ่า เท่าไหร่นี่แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ทดอีกหนึ่งนะครับ อ่าเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นสิบห้า นะครับ อ่าทดอีกหนึ่งนะครับเป็นสิบเป็นสิบหกนะครับทดหนึ่งเป็นแปดอ่า แล้วก็เป็นสอง นะครับไม่มีตัวทดเนาะ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับได้มา สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ อ่าเขียนใหม่นะตรงนี้ก็จะได้เป็น สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสาม จุดห้าศูนย์ นะครับ อ่าหารด้วยสามนะครับ ทีนี้เราก็หารกันออกมาปึ๊บ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า จุด จุดห้า จุดห้าศูนย์ หก สองพันแปดร้อย สองพัน สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับหารสาม สามเท่าไหร่ใกล้เคียงยี่สิบแปด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด นะครับเหลือหนึ่ง ใช่ไหม อ่าชักหกลงมาสาม ห้า สิบห้า นะครับเหลือหนึ่ง ห้า สาม ห้า สิบห้า อ่า สาม หนึ่ง สาม นะครับ อ่าก็จะประมาณ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็คือประมาณเนี้ย เก้าพันห้า ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะประมาณ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือข้อที่สามนะครับ จะได้คำตอบช้าคำตอบเร็วข้อนี้ขึ้นอยู่กับทักษะการคำนวณนะครับบางคนที่เขาเชี่ยวชาญในการคำนวณอย่างที่ครูบอกนะครับเมื่อเราตัดเลขออกมาปุ๊บนะครับตรงนี้ที่ครูตัดได้สามเราก็สามารถประมาณการมาตัด สามจุดหนึ่งสี่ ได้ นะครับแล้วเราก็จะประมาณได้ว่ามันก็จะประมาณ เก้าพัน อย่างที่ครูได้อธิบายไปแล้วเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับคือเวลาทำโจทย์เนี่ยมีหลายๆครั้งที่ทุกคนทำได้นะครับแต่ว่าคนที่ได้ทำได้เร็วจะได้เปรียบถามว่าทำไมเขาทำได้เร็วก็เป็นเพราะว่าบางครั้งเขาไม่ได้หาคำตอบออกมาจนมันเป็นบรรทัดสุดท้ายแบบนี้แต่ว่าเขาเห็นแล้วว่าถ้าตัวเลขเนี่ยคูณกันแบบนี้คูณกันแบบนี้ตัวเลขมันน่าจะออกมาประมาณนี้เขาก็จะเลือกตอบเลย เขาก็จะไม่เสียเวลามาคูณตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แต่เขาจะได้คำตอบที่ถูกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาฝึกทำข้อสอบนะครับ เพราะว่าการฝึกทำข้อสอบจะช่วยทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำข้อสอบได้ทันเวลานั่นเอง ในการสอบหลายๆ ครั้งที่ครูเคยไปสอบ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ปัญหาที่สำคัญในการทำข้อสอบเลยคือทำไม่ทันนะครับ แล้วอะไรที่จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ สิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็คือฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ เราเราจะรู้ว่าข้อสอบแต่ละข้อมันมีทางลัดของมันอยู่ เช่นข้อนี้ปุ๊บ เราอาจไม่จะไม่ต้องคำนวณให้มันได้บรรทัดสุดท้ายที่ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ได้ แต่เรามองเห็นแนวโน้มแล้วว่าโจทย์ช้อยในเนี้ยข้อที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดก็คือข้อสาม เพราะว่าจริงๆแล้วคนออกเนี่ยเห็นไหม เขากำหนดตัวเลขเนี่ยมาให้มันต่างกันอยู่แล้ว เพื่อที่เขาต้องการจะให้เราเดาอยู่แล้วว่ามันน่าจะตอบคำตอบนี้นะนะครับ ถ้าเกิดโจทย์ที่มันคิดยากๆแบบเนี้ยที่ตัวเลขมันหาไม่ลงตัวนักเรียนลองสังเกตดูช้อยนะ ถ้าช้อยมันต่างกัน แสดงแสดงให้เห็นว่านักเรียนไม่ต้องไปหาให้มันได้คำตอบที่เป็นบรรทัดสุดท้าย แต่ให้นักเรียนแทนค่าเข้าไปในสูตรแบบเนี้ยแล้วตัดเท่าที่ตัดได้ คูณเท่าที่คูณได้ นักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ
อ่าโอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าการเฉลยข้อสอบนะครับ เพื่อที่เราจะมาเตรียมสอบวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ฝากนักเรียนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ที่เป็นแนวข้อสอบดีๆ แบบนี้ออกมาให้นักเรียนได้ฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสอบเข้ามหาลัยดีๆนะครับ หรือว่าไปสอบอย่างอื่นที่นักเรียนต้องการที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับม สี่ ถึงม หก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป